อุ้ยขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ มันดูน่าอร่อยมากเลย ครับ อย่าลืมจ่ายตังค์ด้วยนะเจ๊ นี่เอาไปเลย อุ้ย เรียบร้อยได้ตังค์มาแล้วนะครับทุกคนแล้ว อุ้ย อะไร เดี๋ยว อันนี้มันเพิ่งลูกค้าคนแรกเองนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไฟดับเฉยเฮ้ย ตรงนี้มีโน้ตเขียนไว้ตรงอีกอันหนึ่งตรงกำแพงนะฮะ ลองอ่านดู อย่าไปเชื่อใจเขา อะไรอ่ะ อันนี้เหมือนจะเป็นโน้ตจากพนักงานคนเก่านะครับ เขียนว่าอย่าไปเชื่อใจเขา ไม่รู้ว่าอย่าไปเชื่อใจใคร ถ้าเดาก็คือน่าจะเป็นหัวหน้าเรานะฮะ เปิดไฟก่อน อ้าวละฮะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ในวันนี้นะฮะ เรามาอยู่กันในเกมโค้ช <laughs> อุ้ยไอผมก็ไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่ายังไงนะฮะ ซึ่งไอเกมนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของตัวละครเรานะครับ ทุกคนที่เข้ามารับตำแหน่งงานฟาสต์ฟู้ดนะทุกคนเห็นปะเออ ถ้าสมมติดูที่ปกหลังเนี่ยก็จะเห็นแบบเป็นเหมือนเป็นห้องทำอาหารหรือห้องเชฟนะฮะ เอาเป็นว่าเรื่องราวในเกมเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะฮะ ไป อันนี้คืออ๋อ มันเขียนว่า day หนึ่งนะฮะ ก็คือวันที่หนึ่ง โอ้ก็คือมันจะเป็นแบบวันๆไปนะครับเกมนี้ โอ้ my god อุ้ยผมชอบตอนที่เกมนี้ไม่เนี่ยมันมันระบบเดินมันเป็นอย่างนี้นะทุกคนเห็นปะ มันเดินแล้วมันจะแบบใส่ๆเอียงขวาซ้ายไปใช่ไหม อุ้ย เดี๋ยวนะ เปิดมามีโทรศัพท์เข้ามาเลย ฮัลโหล สวัสดีครับ ใครโทรมา อะไรเนี่ย มีคนโทรมาเฉยเลยนะฮะ เฮ้ย ไอ้หนู อะไรวะ มีใครพูดอะไรวะเนี่ย ฉันเนี่ยเป็นไมเคิล อ๋อ หัวหน้าของเราเองนะฮะ ก็แค่จะมาบอกว่าขอให้โชคดีกับการทำงานวันแรกแล้วกันนะ แล้วก็อย่าอยู่นานจนเกินไปล่ะอ่าฮะ โอเคครับ แล้วเขาก็บอกว่าอย่าลืมไปเช็คพวกเอ่อ cookbook น่าจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับการทำอาหารนะฮะ โอเค ได้ครับหัวหน้า เดี๋ยวผมจะไปเช็คดู อ่า แล้วก็เหมือนจะเป็นอย่างสุดท้ายนะครับ ร้านเราเหมือนน่าจะปิดประมาณเที่ยงคืน อย่าลืมล็อกประตูร้านด้วยละกัน โอเค ทุกคน ตกใจหมด อันนี้ลูกค้าเรานะฮะ อ่าโอเค คุยกับลูกค้าก่อน เอ้ย ไม่เห็นคุณมาก่อนเลยหน้านี้น่ะ คุณเนี่ยน่าจะเป็นพนักงานคนใหม่สินะ ลูกค้าเราแปลกใจนิดนึงนะฮะ เออ แล้วตอนนี้เนี่ย ฉันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหิวมากเลย อ่าโอเคครับ เหมือนเจ๊คนนี้เขาจะสั่งฮอทดอกหนึ่งที่นะฮะ เอ๊ะแล้วฮอทดอกมันทำยังไงวะทุกคนเดี๋ยวนะ โอ้ก็คือด้านล่างมีอุปกรณ์อะไรเยอะไปหมดเลยอะทุกคน อันนี้น่าใช้เกี่ยวกับการทำกาแฟนะฮะ ไม่ต้องไปสนใจ อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าฮอทดอกมันทำยังไงนะฮะ อันนี้ก็เป็นไส้กรอกเหรอ แล้วก็เอามา mix กับขนมปังแล้วก็ผัก ใช่ปะเออ ก็ดูง่ายๆดีนะ แล้วก็ใส่ซอสด้วยอ่าฮะ อ่าอ่าก่อนอื่น เราน่าจะต้องเอา นี่ปะโอ้ยฮอทดอกแพ็คนะฮะ ก็คือ อุ้ย มันหล่น มันหล่น อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเราวางไว้นี่ก่อน ก็คือเหมือนอย่างแรกเนี่ย เราน่าจะต้อง โอ้ย นี่ไง แล้วประเด็นคือตอนหั่นมันกระจายไปหมดเลยนะฮะ คืออะไรวะเนี่ย อ่าโอเคครับ <laughs> ผมขำตอนที่มันเด้งไปมาว่ะ อ่าโอเควางมีดไว้ตรงนี้นะครับ แหมต้องวางมีดให้ไกลจากคุณลูกค้านะครับทุกคนเดี๋ยวลูกค้าเขาหยิบมาแทงเราได้นะ ถ้าเราเผลอ เอาโอเค เขาบอกว่าวิธีการทำฮอทดอกเนี่ยก็คือต้องเอาไอ้ไส้กรอกไปย่างก่อนใช่ไหม อ่าเราก็ต้องรอมันสุกนะฮะ แล้วก็เอา bun ก็คือขนมปังนั่นเองเอามาวางไว้ เดี๋ยวนะกลับไปดูคู่มือก่อน โอเค แล้วเหมือนจะต้องใส่ผักด้วยนะครับ ใช่หรอ ปกติฮอทดอกมันใส่ผักด้วยเหรอวะ อันนี้ผมก็ไม่คุ้นนะครับทุกคน เอออาจจะเป็นสูตรใหม่ก็ได้นะฮะ โอเค ผักเราอยู่ไหนวะ อุ๊ย อันนี้น่าจะเป็นห้องแบบสต็อกสินค้านะทุกคนอันนี้ เฮ้ย เดี๋ยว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 โอ้ my god ผมลืมมาดูฮอทดอก เดี๋ยวนะ อันนี้ฮอทดอกมันไหม้ป่ะ หรือว่าอะไร อันนี้อ๋อ คือมันเขียนว่า burn hot dog ก็น่าจะแปลว่ามันไหม้แล้วใช่ป่ะ อุ้ยเอาจริงเกมนี้ยากอยู่นะเนี่ย คือมันจะต้องควบคุมความสุกฮอทดอกด้วยเหรออ่าโอเคครับ เดี๋ยวผมจะดูแบบใกล้ๆเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นนะ เอาฮอทดอกมาตั้งก่อน เออ มันกระจัดกระจายไปหมดเลยเนี่ยโอ้คือเกมนี้มันแบบรุนแรงมาก เฮ้ย เฮ้ย นี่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 โอเค เหมือนฮอทดอกเราจะสุกแล้วนะ อ๋อ คือถ้ามันไหม้เนี่ย มันจะขึ้นว่า burn hot dog ก็คือแบบเหมือนมันไหม้ก็นั่นแหละ ส่วนอันนี้คือถ้ามันสุกแบบพอดีมันจะขึ้นว่า cook hot dog นะฮะ โอเค ก็เราเอามาผสมกับขนมปังทำไงวะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องทำไงวะ ตรงนี้เหรอ อ่า อ๋อ ต้องเอามาวางไว้ตรงเขียงนะครับทุกคน เฮ้ย อ๋อ ก็คือมันต้องมีขั้นมีตอนใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวนะ อ่า โอเค แล้วก็ อุ้ย เรียบร้อยครับทุกคน เป็นยังไง ได้แล้วนะครับฮอทดอกหนึ่งที่ เอาไปเลยครับเจ๊ เอาเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการผัก <laughs> ไอเจ๊เขาบอกว่าเขาไม่ต้องการผักไอกระหล่ำด้านในนะครับ เอ้า ขอโทษทีครับเจ๊เดี๋ยวผมทำใหม่ให้ โอ้โห เปลืองวัตถุดิบร้านเลย อ่า ไอเจ๊เอาไปนะฮอทดอก อุ้ย ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ มันดูน่าอร่อยมากเลย ครับ อย่าลืมจ่ายตังค์ด้วยนะเจ๊ นี่เอาไปเลย อุ้ยเรียบร้อย ได้ตังค์มาแล้วนะครับทุกคนแล้ว อุ้ย อะไร เดี๋ยว อันนี้มันเพิ่งลูกค้าคนแรกเองนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไฟดับเฉย เฮ้ย ตรงนี้มีโน้ตเขียนไว้ตรงอีกอันหนึ่งตรงกำแพงนะฮะ ลองอ่านดู อย่าไปเชื่อใจเขา อะไรอ่ะ อันนี้เหมือนจะเป็นโน้ตจากพนักงานคนเก่านะครับ เขียนว่าอย่าไปเชื่อใจเขา ไม่รู้ว่าอย่าไปเชื่อใจใคร ถ้าเดาก็คือน่าจะเป็นหัวหน้าเรานะฮะ เปิดไฟก่อน เฮ้ย อะไรวะ มันมาเป็นวิญญาณเลยใช่ไหมทุกคนเมื่อกี้ เออ เมื่อกี้น่าจะเป็นวิญญาณอะไรสักอย่างนะฮะ เฮ้ย แล้วผมควรทำไงต่อ อ๋อ นี่ไง มีลูกค้าคนใหม่มาอีกแล้วนะฮะ สวัสดีพวก ฉันเนี่ยขอเบอร์เกอร์แล้วก็เอาชีสเยอะๆเลย ได้เลยครับ เฮ้ย ดูจากรูปทรงแล้วคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นนักธุรกิจนะฮะ แหม ทรงนี่ได้มากเลยนะฮะ ใส่สูทใส่เนคไทอะไรอย่างงี้ โอเค วิธีทำเบอร์เกอร์ก็เอาขนมปังมาวางไว้นี่ก่อนใช่ไหม แล้วก็เนื้อเนื้อ เราต้องใช้เนื้อแฮมเบอร์กนะฮะทุกคนในการทำ โอเค อันนี้คือชีสนะครับ เป็นหนึ่งในส่วนผสมที่เราต้องใช้ นี่ไง เนื้อแฮมเบอร์กเบอร์เกอร์นะฮะ ไปไปปิดตู้เย็นก่อนนะ เดี๋ยวเปลืองไฟนะครับ เปิดตู้เย็นทิ้งไว้ไม่ดี โอเค ใช้มีดในการหั่น เอ่อ ชีสกับไอแฮมเบอร์ก อุ้ยเรียบร้อย แล้วก็ต้องเอาไอเนื้อแฮมเบอร์เกอร์ไป grill ใช่ไหมบนกระทะ โอเค แล้วก็ชีสด้วย ชีสผมไม่มั่นใจว่าต้องเอาไป grill ด้วยหรือเปล่า ไม่น่าเนาะ เออ คือถ้าเป็นในชีวิตจริงน่าจะต้องเอาไปนะครับ เพื่อที่จะแบบมันจะได้ดูร้อนๆเยิ้มๆน่ากินเนาะ โอเค ใส่เนื้อแล้วก็โปะชีสเข้าไปอีกนะฮะ เรียบร้อย แหมน่ากินมากเลย โอเค นายเนี่ยช่วยชีวิตฉันไว้เลย ดูทรงน่าจะหิวมากนะครับทุกคนคนนี้ เอ้ย แต่เดี๋ยวนะ ฉันคิดว่าฉันชอบพนักงานคนใหม่มากกว่าคนเก่าๆอีก ก็หมายถึงเขาชอบเรานะฮะ วัดคืออะไรอ่ะ อ่า เอานี่ นี่เป็นเงินแล้วก็ฉันมีทิปเล็กๆน้อยๆให้กับนายด้วย โอ้ คนนี้เขาแบบให้ทิปเราด้วยนะฮะ แหมนักธุรกิจของจริง <laughs> เฮ้ย ผมได้ยินเสียงคนเดิน เฮ้ย พูดจริงนะเนี่ยทุกคน เอ้า โอเค มีลูกค้าคนใหม่มานะครับ เอ่อ ขอกาแฟแก้วนึงแล้วก็เอาเบอร์เกอร์กับฮอทดอก เดี๋ยวนะ ปกติเขาสั่งอย่างละอันแล้วทำไม ทำไมไอ้นี่มันสั่งเยอะจังวะ เอาเป็นว่ารีบๆเข้าแล้วกันล่ะ ตอนนี้เนี่ย เหมือนเขาจะหิวมากนะฮะ เอาโอเคโอเค อย่างแรกคือเขาขอเลยนะ เขาขอแฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหมฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราเอาแฮมเบอร์เกอร์ไป grill บนกระทะก่อน แล้วก็ตามด้วยฮอทดอกนะฮะ ย่างสองอย่างไปเลยพร้อมกัน โอเคโอเค อะไรสุกก่อน ผมกลัวไหม้นะครับทุกคนเออกลัวแบบ วัตถุดิบมันเสียเปล่าโอเคได้เนื้อมาแล้ว อ่าฮอทดอกเราก็ได้มาแล้วนะฮะ อ่าเอาเบอร์เกอร์แล้วก็ใส่ชีสด้วยใช่ไหม อ่าใส่ชีสแล้วเขาก็บอกว่าขอซอสด้วยนะครับทุกคน ว่าแต่ผมควรใส่ซอสยังไงดีเนี่ย โอ้ <laughs> โอเคนี่ไงนี่ไงเรียบร้อยอ่าเบอร์เกอร์ได้แล้วครับที่หนึ่ง เอ้า เขาบอกไม่ได้ขอให้เราใส่ชีสนะครับเอ้าต้องทำใหม่เลยอ่าแล้วก็ฮอทดอก กับเบอร์เกอร์ที่คุณลูกค้าสั่ง เรียบร้อย ขอบใจมากพวก นายเนี่ยทำงานได้ยอดเยี่ยมจริงๆเลย ดีมาก เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะ อะไรอ่ะ คืออะไร ใครอยู่ด้านหลังนาย เดี๋ยว นี่คุณหมายความว่าอะไร มีคนอยู่ด้านหลังผม มันหลอก ผมว่า ผมว่าบรรยากาศมันเริ่มไม่ดีแล้ว เฮ้ย ผมว่าบรรยากาศมันเริ่มไม่ดีแล้วอะไรวะเนี่ย ไอ้ผู้ชายคนเมื่อกี้มันดูแปลกๆนะครับทุกคนตั้งแต่แบบมันสั่งออเดอร์เยอะๆอะ เออแล้วมันยังแบบทำตัวแปลกๆกับเรานะครับมันเริ่มไม่ดีแล้ว อ่ะคนนี้เขาบอกว่าฉันเนี่ย รักสายฝนเหลือเกิน อะไรวะเนี่ยลูกค้าแต่ละคน เอาเป็นว่าขอฮอทดอกที่หนึ่งแล้วก็เอา มีผักกาดด้วยนะฮะอ๋อคนนี้เขาขอฮอทดอกใส่ผัก แล้วก็ใส่ซอสด้วย โอเคครับแล้วก็เอาอะไรอะโคโซดาน่าจะเป็นน้ำโซดาเหรอ เอ๊ะเดี๋ยวนั้นร้านเรามีน้ำโซดาด้วยเหรอวะไม่มั่นใจนะครับ โอเคฮอทดอกใส่ผัก แล้วก็ใส่ซอสใช่ไหม มาครับ แหมเกมนี้นี่แบบเหมือนเป็นเกมทำอาหารเลยนะครับทุกคนเออ แบบมีทั้งการย่างแล้วก็เอามาตกแต่งอะไรเงี้ย เออมันให้ feel แบบเหมือนเราเป็นเชฟเลยนะฮะ เอ๊ะแล้วผมควรหาโซดามาจากไหนวะ หรือว่าโซดาเราอยู่หลังร้าน แต่ผมเชื่อว่าหลังร้านมันไม่น่าปลอดภัยวะ เราต้องถือมีดไปด้วยครับนี่ เผื่อมันมีใครโรคจิตแอบมาแอบหลังร้านเรา <laughs> ถึงกับถือมีดมาเลยโอเคปักมีดไว้ เดี๋ยวนะโซดาอ๋อนี่ไงโซดาเราอยู่นี่นะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมเห็นข้อความมีคนแปะเอาไว้ในที่ลับนะครับเดี๋ยวลองอ่านดู ฉันเนี่ยโคตรที่จะกลัวเขาเลย หมายถึงใครวะ ฉันไม่สามารถรับมันได้อีกต่อไปแล้ว อะไรอ่ะ เหมือนเป็นข้อความจากพนักงานคนเก่าเขียนระบายไว้เต็มเลยนะครับ เออที่ร้านเนี้ย อาโอเคพ่อหนุ่มเอาโซดาไปนะแล้วก็ฮอทดอกใส่ผักกาดเอาไป ขอบคุณมากนะว่าแต่ฉันเนี่ยสามารถถามอะไรคุณได้อย่างหนึ่งหรือเปล่า ได้เลยครับถามมาเลย นายเนี่ยไม่กลัวที่จะทำงานคนเดียวดึกๆดื่นๆแบบนี้บ้างเหรอ แล้วก็นายเนี่ยไม่เคยได้ยินเรื่องกับพนักงานคนล่าสุดในร้านนี้หรือไง เอ๊ะผมก็ไม่รู้ว่าแต่มันเกิดอะไรขึ้นกับเขาเหรอ นี่คุณไม่รู้จริงๆเหรอ ไม่ผมไม่รู้ เขาเนี่ยเป็นเพื่อนของผมเอง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาดูบ้ามาก เหมือนเป็นคนเสียสติอะไรสักอย่าง What ว่าแต่ไอ้นี่มันเป็นเพื่อนของไอ้พนักงานคนล่าสุดที่มาทำงานนี้ใช่ไหม เอ่อครั้งสุดท้ายที่ฉันเห็นเขาเนี่ย ฉันเหมือนเห็นความกลัวมาจากดวงตาของเขาเลย ก็คือเหมือนมันเล่าประมาณว่าแบบ ไอ้พนักงานคนล่าสุดอะ เหมือนมันเสียสติแล้วก็กลัว ซึ่งไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันเจอเรื่องอะไรมานะครับ อะไรวะเนี่ย เอาเป็นว่าอย่างไรก็ตามนะ ฉันต้องไปแล้ว อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไม่เอานะเกม อย่าเล่นงี้เยอะดิ หัวใจผมเริ่มไม่ค่อยดีนะ อะไรวะเนี่ย มีพนักงานมาเอ้ยไม่ใช่ มีลูกค้ามาอีกแล้วนะครับ เอ้ย เพื่อนเอ้ย เมียฉันเนี่ยทิ้งฉันวันนี้อะไรเนี่ยแล้วมันเกี่ยวอะไรกันวะ ฉันเนี่ยจะต้องการอะไรบางอย่างที่มาขจัดปัญหาชีวิตของฉันอะ เอาเป็นว่าเอาเบียร์ให้ฉันมาห้าแก้ว <laughs> อย่างนี้ก็มีด้วยเหรอ โอเคครับ เอาจริงผมระแวงเวลาเดินมาหลังร้านว่ะ ผมกลัวว่ามันจะแบบ มีใครดักรอทำอะไรเราสักอย่างนะฮะ โอเคครับ เขาบอกเอาเบียร์ห้าแก้วใช่ไหม เขาเอาเบียร์ห้า แล้วเขาก็บอกว่าขอเบียร์ขวดเย็นๆขวดหนึ่ง อ่าโอเคสี่ขวดแบบว่าเพียวๆไม่เย็นใช่ไหม แล้วก็ แบบเย็นอยู่ในตู้เย็นนะฮะ โอเค เท่านี้ก็น่าจะครบแล้วนะฮะ ที่ลูกค้าเราสั่ง อ่า เอาไปครับเบียร์ โอ้โหคนนี้มันเอาเบียร์ห้าขวดเลยวะ คนปกตินี่กินเบียร์ได้วันละกี่แก้วอะทุกคน กี่ขวด ไม่มั่นใจ ขอบคุณมากเพื่อน เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ละกัน ผมระแวง อะไรอะ โอ้ ตอนนี้คือเลิกกะแล้วนะครับ อ๋อ ก็คือวันที่สอง โอเค อุ้ยผมคิดว่าจะเจออะไรสักอย่างวันแรก แหมแต่เปิดมาวันแรกก็เจอแบบวิญญาณคนล่าสุดแล้วนะฮะ เออ เหมือนไอ้วิญญาณคนนั้นมันต้องการมาเตือนอะไรสักอย่างปะอุ้ย เดี๋ยวนะ นี่มันไอ้ผู้ชายที่มัน jump scare เรานี่หว่า ไม่ใช่สิ ผู้ชายที่มันทำตัวแปลกๆอ่าวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าขอฮอทดอกแล้วก็เอาเบียร์เย็นๆขวดหนึ่งนะฮะ เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะพ่อหนุ่ม ครั้งล่าสุดที่นายมาซื้อของร้านนี้เนี่ย นายไม่ได้จ่ายตังค์รู้ตัวหรือเปล่า เออว่ะไอ้นี่มันแบบ มันเล่นมุกว่ามีคนอยู่ด้านหลังแล้วมันก็รีบวิ่งไปเลยนี่หว่า เออมันน่าจะเป็นมุกแบบกินฟรีป่าวะแบบแกล้งหลอกเราไปอะไรประมาณนั้นนะฮะ เออเดี๋ยวนะ คือไอ้นี่มันพูดประมาณว่าแบบมันขอคุยกับผู้จัดการเรานะฮะอะไรวะ เหมือนเราเนี่ยทำอะไรบางอย่างผิดพลาดไปนะครับไอ้นี่มันพูดเอ้ยผมก็ไม่เข้าใจมันคืออะไร และนายเนี่ยจะต้องจ่ายสิ่งนั้นให้กับฉัน คืออะไรวะ เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ คือไอ้ประโยคที่มันพูดผมก็แบบ ไม่ค่อยรู้ความหมายข้างในแปลไม่ได้ลึกซึ้งนะครับแต่คือมันก็พูดแบบประมาณแบบ เหมือนเราทำสิ่งผิดพลาดอะไรไปบางอย่างแล้วเราจะต้องแบบชดใช้อะไรสักอย่างนะฮะ เอองงเลยนะฮะ เอ๊ะนี่นายรู้หรือเปล่าจระเข้เนี่ย อะไรอ่ะ ไอ้นี่มันคุยเรื่องจระเข้เฉยเลยนะครับ คืออะไรแล้วมันเกี่ยวอะไรเนี่ยไอตัวเรานี่แบบถึงกับต้องจุดๆๆเลยนะฮะมันคุยเรื่องอะไรวะเนี่ย โอเคงั้นเอาเป็นว่าขอเบอร์เกอร์สองที่แล้วกัน แล้วก็เออใส่ผักกาดแล้วก็ซอสด้วยอ๋อรอบนี้เขาขอมัสตาร์ดด้วยนะครับ อ่าโอเคครับพี่ชาย โอ้ทำไม คนมันเริ่มแปลกๆวะทุกคน ผมว่ามันเริ่มไม่ใช่แล้วอ่ะ อ่าเอาไปไป เออขอบคุณมากแหมลูกค้าเดี๋ยวนี้มันเริ่มแบบ ชักจะเรื่องเยอะแล้วอ่ะทุกคน โอ้กลิ่นมันช่างเหมือนเบอร์เกอร์ซะเหลือเกิน ไอ้ลูกค้าคนนี้นี่มันน่าโดนสักทีวะเอาจริงๆมันต้องโดนสักทีแล้วเนี่ย <laughs> อะไรของมันวะ เออคือมันสั่งของเรื่องเยอะไม่พอมันยังจะมากวนเราอีกนะฮะ เฮ้ย นี่มันพ่อหนุ่มธุรกิจคนนั้นนี่หว่า โอเคครับรอบนี้เนี่ยเขาขอเบียร์ฮอทดอกกับมัสตาร์ดแล้วก็ใส่ผักกาดด้วยนะครับ โอเคเนี่ยเห็นป่ะคนปกติมันจะสั่งงี้เว้ยมันจะสั่งแบบไม่เรื่องเยอะนะครับ คือต้องแบบนี้เพื่อน อ่ะเดี๋ยวเอาเบียร์มาก่อนนะฮะขวดหนึ่งเอาไปเพื่อน เออเนี่ยเห็นป่ะ ลูกค้าว่านอนสอนง่ายแบบนี้โอ้โหผมนี่อย่างชอบเลย อ่าโอเคเพื่อน เขาบอกใส่กระหล่ำด้วยใช่ไหม โอเค รอฮอทดอกสุกแป๊บ ใจเย็นนะครับคุณลูกค้า เฮ้ยเดี๋ยวนะเขาสั่งอะไรนะด้วยอีกทีหนึ่งดิ อ๋อใส่มัสตาร์ดแล้วก็ซอสนะครับ เฮ้ย โอเค โอเคแสดงเขาไม่เอาผักกาด ใส่มัสตาร์ดแล้วก็ซอส เอาไปครับ ขอบคุณมากไอ้หนุ่ม ว่าแต่นายเนี่ยได้ยินเรื่องที่มีผู้ชายคนหนึ่งเสียชีวิตในรถเมื่อวานหรือเปล่า อ่าเขาใช้คำว่า car crash น่าจะเป็นอุบัติเหตุ รถชนอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วเขาเนี่ยบอกว่าฉันเนี่ยได้ยินมาว่าสาเหตุที่เขาไปก่อเหตุรถชนก็เพราะว่า เมียของเขาทิ้งเขาไป อย่าบอกนะเป็นลูกค้าเราไอ้คนเมื่อวานที่มันขอเบียร์เราไปห้าขวด โอเคแล้วตำรวจเนี่ยก็แจ้งว่า เจอเลือดนะครับผมเอาเป็นว่าอย่าเมาแล้วก็ขับแล้วกันนะ Don't drink and drive ก็น่าจะแปลเป็นไทยแบบเป็นสำนวนก็คือไม่เมาไม่เมาไม่ขับใช่ปะวะเมาไม่ขับเออต้องต้องอย่างนั้นดิ เอาเป็นว่าดูแลตัวเองด้วยแล้วกันนะ อะไรวะเนี่ย ไอ้ลูกค้าที่มันขอเบียร์เราไปน่าจะแบบ ขับรถไปแล้วก็กินเบียร์ไปชัวร์เลยวะ เออน่าจะเมาจนแบบ รถไปชนนะฮะอุ้ย ลูกค้าผู้หญิงเลยคนแรกนะฮะวันนี้ เอาเป็นว่าขอกาแฟแก้วหนึ่งนะคะ ฉันเนี่ยต้องเรียนทั้งคืนเลยคืนนี้ <laughs> เฮ้ย ทำไมเขาขยันจังครับเนี่ย แหมต้องเรียนทั้งคืนเลยนะ โอเคครับ บดกาแฟ เอาจริงได้เวลาแบบมาทำงานนี้มันก็เพลินดีเนาะทุกคนมันแบบ เออมันก็ดูเหมือนเราเป็นเชฟอะเออก็ทำอาหารทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยนะฮะ มันก็ดูแบบไม่เหงามือดีเอาไปครับ โอ้มันไวมากเลยนะคะนั่นขอบคุณมากเลย แต่ฉันเนี่ยได้ยินเรื่องราวแปลกๆเกี่ยวกับสถานที่ร้านอาหารแห่งนี้ด้วย เรื่องนั้นมันจริงหรือเปล่าคุณคะ คุณเนี่ยเห็นอะไรแปลกๆบ้างหรือเปล่า เห็นอะไรผมไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลย อ๋อเอาเป็นว่าช่างมันเถอะไม่มีอะไร ฉันต้องไปเรียนแล้วเดี๋ยวมันจะสายเอา โอเคครับ อะไรเนี่ย มันคือเรื่องอะไรทำไมเจเขาไม่พูด เออส่วนใหญ่เขาชอบแบบทิ้งความสงสัยกับเราแล้วก็จากไปกันนะฮะ raw burger raw นี่แปลว่าน่าจะแบบดิบไม่สุกนะครับทุกคน แหมเป็นไงได้คำศัพท์แล้วนะวันหนึ่งอ่ะใช่ปะวะ อันนี้อันนี้แปลมั่วนะทุกคน <laughs> ไม่รู้ว่าแปลงั้นจริงหรือเปล่าโอเค เอาผักกาดมา แล้วก็สับไปเลย เจเขาบอกใส่ทุกอย่างนะครับใส่ซอส อ่าแล้วก็ใส่นี้ด้วยอ่ะโอเคครับเอาไปครับเจ๊ เอ้าโอ้ลืมชีสเลยขอโทษขอโทษครับเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวทำใหม่ขอโทษขอโทษโทษทีโทษทีเจ๊อยู่ดีๆไอ้เจมันพูดนะครับว่า ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ตอนนี้เนี่ยฉันรู้สึกหวาดระแวง หวาดระแวงอะไรวะ อ๋อก็คือไอ้เจนี่มัน เหมือนแบบ อาจจะดูหนังสยองขวัญเยอะไปนะครับ แต่คือ ฉันเนี่ยเหมือนรู้สึกว่าเหมือนมีใครบางคนกำลังตามฉันมาที่นี่เลย อะไรอะเจ๊ใครอะเออผมก็เริ่มรู้สึกแล้วนะเนี่ย เออซึ่งมันน่ากลัวมากๆเลยนะผู้คนแถวนี้เนี่ย คิดเหมือนกันหรือเปล่า เอาเป็นว่าระวังตัวด้วยละกันนะพ่อหนุ่มเอ้ย โอเคครับอุ้ยมีคนโทรมา หัวหน้าเราแน่เลยว่ะทุกคน อะไรอะหัวหน้าหัวหน้ามันพูด ไอ ซี ยู นะครับคืออะไรอะ โอ้ยฮัลโหลนั่นใครน่ะ อะไรวะ ใครโทรมาวะทุกคน อันนี้คือมันพูดแบบ อย่าลืมหลับตาโดยที่ลูกตายังเปิดไว้อยู่ด้วย ก็คือเหมือนมันแบบเป็นการขู่ว่าให้เราระวังตัวแบบสุดขั้วเลยนะครับ ให้เราระวังตัวไว้ อะไรอ่ะมันแปลกคนนั้นเนี่ย เอ้ยสวัสดีพวกโอ้นี่มันในคนที่มันเรื่องมากนี่หว่า คนนี้เขาก็ รอบนี้เขามาแบบ ขอกาแฟสองถ้วยนะครับ แล้วก็เอาฮอทดอกหนึ่งอัน อ๋อฮะ เออไอ้ coffee capsule เนี่ยผมก็ไม่มั่นใจว่าในชีวิตจริงมันมีหรือเปล่านะไอ้แบบ เอ่อที่มันเป็นเมล็ดแล้วข้างในมีเมล็ดกาแฟเออแล้วก็แบบเอามาบดผ่านความร้อนแล้วมันก็จะแบบกลายเป็นกาแฟเลย เออไม่มั่นใจว่ามีหรือเปล่า อ่ะเอาไปแก้วหนึ่ง ไอ้นี่มันขอสองแก้วใช่ไหม รอแป๊บหนึ่งนะ แหมลูกค้าคนนี้นี่มันก็ชอบสั่งอะไรซับซ้อน เหมือนเกมนี้มันก็เหมือนเปรียบเทียบชีวิตจริงของคนทำงานแบบไดทูหรือฟาสต์ฟู้ดนะทุกคนที่แบบ เราจะต้องรับมือกับบางคนที่สั่งอาหารก็ดูยุ่งยากวุ่นวายอะไรประมาณนั้นเออ อ่าโอเค ได้แล้วครับกาแฟ เอว่าแต่นายเนี่ยรู้เรื่องของ Butterfly หรือเปล่ามันคืออะไรอีกแล้วอะ Butterfly ไอเกมนี้มันชอบเล่นมุกอะไรที่ผมไม่เข้าใจ มันคืออะไรอ่ะ ฉันเนี่ยรู้สึกว่าพวกมันน่ากลัวมากเลยอ่าเอาเป็นว่านี่ตัง เนี่ยเห็นปะเนี่ยมันจะชอบมีคนแปลกๆอย่างนี้แหละผมก็ไม่เข้าใจ โอเคครับ เอาอีกแล้ว ไฟดับอีกแล้วว่ะทุกคน วันแรกที่มันไฟดับก็ jump scare ใช่ไหม ทุกคนลองทายเล่นๆกับผมดิ ผมว่าจำเหมือนเดิมว่ะ ชัวร์ อุ้ยไม่ว่ะ ไอ้บ้า อะไรวะเนี่ย โอ้โหเกียร์มันก็เอาจนได้ว่ะโอ้อะไรวะ <laughs> คือมันกดกิ่งแกล้งนะเป็นเสียงลูกค้านะครับแล้วมันก็เป็นผีมาจ้ำมันเราเหมือนเดิม โอ้โหอะไรวะเนี่ย ก็คือนี้เหมือนเป็นเกี่ยวกับเพื่อนของมันนะครับ ก็คือเหมือนไอ้นี่มันเล่าว่าตำรวจเนี่ยเจอร่างของเพื่อนมันแล้วนะฮะที่หายตัวไป ก็คือร่างเขาเนี่ยเหมือนถูกแทงประมาณห้าสิบครั้ง คนบ้าอะไรแทงห้าสิบกว่าครั้งวะ เดี๋ยวนะ โอ้โหแล้วแล้วก็ร่างของเขาเนี่ยอยู่ใกล้กับสวนสาธารณะซึ่งมันไม่ไกลจากตรงนี้เลย โอเคโอ้อะไรวะ โอ้ไม่นะอย่าบอกนะผมจะเป็นรายต่อไป โอ้ my god ซึ่งเขาเนี่ยไม่สมควรได้รับการกระทำอย่างนั้นเลยมันดูโหดร้ายมากๆแล้วก็ไม่มีใครสมควรได้รับมันด้วย เอาเป็นว่านายก็ระวังตัวด้วยละกันนะ โดนแทงห้าสิบครั้งเลยเหรอวะ แม่ แล้วถ้าเป็นตาแล้วนี่จะไม่ใช่สองร้อยครั้งเลยหรือไง ผมว่ามันเริ่มมาแล้วเชื่อไหม ผมว่ามัน ผมว่าวันนี้แหละวันนี้มันน่าจะต้อง เริ่มเล่นแล้วแล้วแหละผมดูทรงนะ เดี๋ยว อย่าบอกนะเกมเมื่อกี้มันใบ้ประมาณว่าแบบ พนักงานคนที่มันเคยมาทำงานที่นี่มันโดนฆ่าโดยการเอามาย่างตรงนี้ โอ้โหการตายแต่ละคนนี่มัน เออฉันเนี่ยมีสิ่งดีๆบางอย่างมาให้แกด้วยแล้วกันนะ มันคือเออทำไมฮอทดอกเนี่ยมันถึงแต่งงานกับเมียของเขากัน มันคืออะไรอีกแล้วเออตัวเรางงนะเนี่ยผมก็งงเหมือนกันตัวเราก็ไม่ได้งงนะฮะ เอออะไรอ่ะ เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นขนมปังที่ดีให้กับเขายังไงล่ะ เอาเบียร์มาให้ฉันแก้วหนึ่ง แล้วก็เบอร์เกอร์ใส่ชีสด้วย คือทุกคนเอาเป็นว่าอย่าไปใส่ใจมุกที่มันเล่นเมื่อกี้นะเว้ย เออคนที่เข้าใจก็ผมก็เข้าใจนะทุกคนเออคนที่เข้าใจก็เข้าใจไปคนที่ไม่เข้าใจก็ปล่อยมันไป อ่าได้แล้ว โอเค ผมก็ไม่รู้จะเจออะไรแปลกๆนอกจากนี้หรือเปล่า เอาอีกแล้ว ไอ้ไฟร้านนี้นี่มันเสียบ่อยเหลือเกินอะไรวะเนี่ย jump scare ชัวร์ เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรคือมีของขวัญมาตั้งเอาไว้ What ขอบคุณที่มาเล่นนะครับอะไร เฮ้ย โอ้ยคือเกมมันจบแบบค่อนข้างที่จะแบบผมคาดไม่ถึงเลยนะ คือไอ้ช็อตเมื่อกี้ที่เราเปิดกล่องของขวัญมาผมคิดว่ามันจะเป็นพวกแบบ ชิ้นส่วนมนุษย์หรืออะไรที่มันขู่ฆ่าเรานะครับ เออแต่คือมันเป็นระเบิดก็คือฆ่าเราตอนนั้นเลยก็คือแบบจบๆไปเลยตอนนั้น เออคือผมก็คิดว่าตัวเราจะโดนแบบ โดนย่องมาแทงข้างหลังไม่ก็ย่องแบบมาทำร้ายเรานะครับ อันนี้คือมันเอาระเบิดมาฆ่าเราเลยที่ร้าน อ่าโอเคนะครับทุกคนก็เป็นว่าถ้าสมมติใครชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมกด sub ให้ผมกันด้วยนะครับทุกคนตอนนี้ใกล้จะ สองพัน sub แล้วนะทุกคนก็ฝากช่วยกันกดให้กันด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดเนาะเออก็โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน แล้วก็ถ้าใครแบบมีงานฟาสต์ฟู้ดหรือไดทูที่ต้องทำเนี่ยก็ระวังตัวด้วยนะครับทุกคนนะเออ คือบางเกมเนี่ยเขาก็อาจจะเอามาจากในชีวิตจริงนะครับทุกคน เออมันก็มีแหละเรื่องราวแปลกๆบนโลกเนี่ยที่เราแบบยังไม่ได้รู้นะครับ เออก็ระวังด้วยกันโอเคก็สำหรับคืนนี้ฝันดีนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย